จากเมื่อตอนต้นปีที่ผมได้ทำคลิป 7 หลักฐานการมีอยู่ของพระเจ้าไปนะครับ มีคุณผู้ชมไม่น้อยเลยครับที่ถามหาว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเจ้าและพระคัมภีร์อีกบ้าง ดังนั้นแล้วครับในคลิปนี้ผมนิน The Mythos Requiem จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 7 หลักฐานการมีอยู่ของพระเจ้าและพระคัมภีร์ไบเบิลภาคที่ 2 โดยผมได้รวบรวมหลักฐานที่มีอยู่จริง แบบที่ทั้งจับต้องได้ และทฤษฎีที่เชื่อถือได้ว่าพระเจ้านั้นมีอยู่จริง และสร้างโลกใบนี้ไว้ ดังนั้นแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ จงทำหลังคาเรือเว้นช่องว่างไว้1 ศอก จงทำทางเข้าไว้ข้างเรือ ให้เรือมีดาดฟ้า3ชั้น พระคัมภีร์ไบเบิลในบทปฐมกาล บทที่ 6 ข้อที่ 16 ครับ เสียงก้องสั่นในห้วงเวลาที่ความมืดปกคลุมผืนน้ำลึก และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวเหนือน้ำตามปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 2 หนึ่งเรื่องเล่าที่ถูกจารึกไว้ในศรัทธามากกว่า 2,000 ปี วันนี้มีเสียงสะท้อนกลับมาในภูเขาที่ห่างไกลของตุรกีครับ แน่นอนครับหากจะพูดถึงหลักฐานที่ชัดที่สุดในยุคนี้ก็ต้องเป็นซากเรือโนอาห์นั่นแหละครับ ขณะที่ปัจจุบันนี้มีการสำรวจในพื้นที่ของดูรูปินาฟอร์เมชันที่กำลังพิสูจน์ว่าเป็นซากเรือโนอาห์ใกล้เมาท์อารารัตหรือภูเขาอารารัตครับ เลข 538 ฟุต ประมาณ 163 เมตร ของโครงสร้างทรงเรือ ถูกนำเสนอว่าตรงตามขนาดในพระคัมภีร์ ยาว 300 ศอก กว้าง 50 ศอก สูง 30 ศอก นักวิจัยได้ใช้ GPR หรือ Ground Penetrating Radar สแกนใต้พื้นที่ดินและพบแนว ช่องตรงกลาง กว้างราว 13 ฟุต ประมาณ 4 เมตร วิ่งผ่านกลางโครงสร้าง ทั้งนี้ยังพบกับ 3 ชั้นครับ คล้ายดาดฟ้าของเรือตามที่พระคัมภีร์เล่าไว้ว่าเรือมีชั้นล่าง ชั้น 2 และชั้นที่ 3 ดินและหินจำนวนเกือบ 30 ตัวอย่างถูกเก็บมาจากพื้นที่นี้ และถูกส่งไปวิเคราะห์ที่ Istanbul Technical University ผลการวิเคราะห์พบว่าตะกอนมีลักษณะคล้ายดินเหนียวและหอยทะเล หรือโมลลัสซึ่งบ่งชี้ว่าเคยอยู่ใต้ผืนน้ำมาก่อนจริงครับ ช่วงอายุตกอยู่ระหว่างประมาณ 3,500 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาในเรื่องน้ำท่วมใหญ่ตามที่ตำนานกล่าวไว้ ดินภายในโครงสร้างมีระดับโพแทสเซียมสูงกว่า 40% เมื่อเทียบกับพื้นที่รอบๆ และมีสารอินทรีย์มากกว่า ซึ่งนักปฐพีวิทยา ชี้ว่าอาจจะเป็นสารตกค้างจากไม้เน่าหรือไม้ผุหรือวัสดุชีวภาพที่อยู่ในดินครับ สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสร้างแล้วนี่ไม่ใช่เพียงแค่เรือโบราณครับหรือโครงสร้างหินธรรมดาแต่เป็นสัญญาณที่อาจชี้ไปถึงพระองค์ที่ทรงเหตุการณ์ใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์และเรือจอดอยู่บนภูเขาอารารัตตามปฐมกาลบทที่ 8 ข้อที่ 4 หากดูรูพีนาคือสถานที่นั้นจริงก็หมายความว่าเรื่องราวของเรือโนอาห์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานแต่มีร่องรอยและหลักฐานในโลกความเป็นจริงและพระเจ้าผู้ทรงกำหนดประวัติศาสตร์นั้นอาจทรงทิ้งเครื่องหมายไว้ให้เราได้ค้นพบครับ ใจกลางแห่งความมืดแสงสว่างปะทะกัน ที่แห่งนั้นคือเมืองเทลดันณหัวแม่น้ำจอร์แดนชายแดนเหนือของอิสราเอล วันนี้เรื่องเล่าถูกแกะออกมาจากหินลาวาที่เรียงร่างเป็นหลักฐานครับ ในปี 1993 ถึง 1994 ชั้นหินบาซอลต์ถูกขุดพบในโบราณสถานเทลดันโดยทีมขุดนำโดยอับราฮัมบีรานและคณะสำรวจลึกเข้าสู่ชั้นดินของยุคเหล็กสิ่งถูกค้นพบก็คือชิ้นส่วนของสเตเล่ครับที่สลักตัวอักษรภาษาอารามิกโบราณจำนวน 13 บรรทัดซึ่งถูกใช้ซ้ำเป็นวัสดุก่อสร้างในยุคหลังพิสูจน์ผ่านโบราณคดีว่าอยู่ราวครึ่งหลังของสหัสวรรษแรกก่อนคริสตศักราชครับ สิ่งที่ทำให้หัวใจนักโบราณคดีและนักศาสนศาสตร์หยุดลงในวินาทีนั้นคือบรรทัดหนึ่งที่จารึกไว้ว่า ข้าพระเจ้าแห่งอิสราเอลพระเจ้าแห่งบ้านของเดวิด หรือที่เป็นภาษาอังกฤษแบบแปลมานะครับคือ Kill King of Israel and I น่าจะ I ครับ Slew King of House of David ครับ คำว่า House of David หรือภาษาอาราเมอิกสะกดว่า BYTDWD ครับนี่คือชื่อที่ถูกจารึกไว้เป็นหลักฐานนอกพระคัมภีร์ครั้งแรกที่ชัดเจนของราชวงศ์ดาวิดซึ่งในพระคัมภีร์ถูกกล่าวถึงว่าเป็นกษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาราชวงศ์ยูดาห์ณเมืองเทลดันซึ่งตั้งอยู่ณตีนเขาเมาท์เฮอร์มอน เหนือเขตทางตอนเหนือของอิสราเอลหรือติดชายแดนเลบานอนทีมขุดค้นพบว่าเมืองนี้มีบทบาทตั้งแต่ยุคหินใหม่จนถึงยุคเหล็กและมีโครงสร้างปราการเมืองขนาดใหญ่มั่นคงดินไหวแห่งเวลาหลังการล่มสลายของยุคราชอาณาจักรอิสราเอลและยูดาห์ ชิ้นสเตเล่นี้ถูกนำมาใช้ซ้ำในผนังโบราณหลังจากนั้นถูกฝังอยู่ใต้ชั้นซากของอาคารที่ถูกทำลายในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตศักราชเมื่อพิจารณาอักษรและเส้นสลักบนหินนักอักษรศาสตร์วิเคราะห์ว่าอักษรอารามาอิกนี้ใช้ช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 9 ก่อนคริสตศักราชซึ่งใกล้เคียงกับยุคที่พระคัมภีร์อธิบายถึงกษัตริย์เดวิดและโซโลมอนครับและในโครงสร้างข้อความนั้นยังมีการกล่าวถึงกษัตริย์อิสราเอลและกษัตริย์แห่งบ้านของดาวิดซึ่งตรงกับพระคัมภีร์เช่นเยโฮราม of Israel หรืออาฮาเซีย of Judah ครับ นี่คือแบบภาษาอังกฤษนะครับผมจำไม่ได้ว่าชื่อไทยอ่านว่าอะไร นี่คือชิ้นส่วนของอดีตที่นำพาเราไปสู่ความจริงของประกาศในพระคัมภีร์ว่าดาวิดไม่ใช่เพียงแค่บุคคลในนิทานหรือปกรณัมแต่มีร่องรอยของราชวงศ์อยู่จริงบนแผ่นหินโบราณครับเมื่อเราเงยสายตาไปยังยุคที่โลกเผชิญกับการสู้รบระหว่างอาณาจักรอิสราเอลยูดาห์และอารามดามัสกัสข้อความนี้เผยให้เห็นว่าบ้านของดาวิดหรือ House of David นั้นเป็นชื่อที่ศัตรูเองก็ใช้กล่าวถึงแสดงถึงอิทธิพลและการรับรู้ที่แพร่หลายเหนือกาลเวลายาวนาน เรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องการลงโทษของพระเจ้าครับซึ่งก็มีคนอีเมลเข้ามาด่าผมเรื่องนี้เฉยเลยตอนที่ผมทำคลิป7หลักฐานการมีอยู่ของพระเจ้าเรื่องแรกก็คือเรื่องเมืองโสโดมกับโมลา ในอีเมลเขากล่าวว่านี่เป็นการทารุณของพระเจ้าอย่างเห็นได้ชัดแต่จริงๆผมมองว่าเป็นการที่พระองค์ทรงตัดสินซะมากกว่า ในหุบเขาเงียบสงัดด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบเดดซีที่แห่งนั้นเคยเจริญรุ่งเรืองเป็นเมืองใหญ่เมืองที่ถูกกล่าวขานในพระคัมภีร์ว่าเมืองแห่งความอธรรมต่างหากครับและนี่คือเหตุผลของมันที่จะถูกพิพากษาด้วยไฟและกำมะถันจากเบื้องบน เมืองทอลเอมฮาม หรือทอลเอลฮามาม ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินสูงเหนือราบลุ่มที่ถูกเรียกว่าเอชกิกา ที่ราบแห่งเมืองราบล่างฉ่ำด้วยน้ำที่พระคัมภีร์กล่าวว่าดีกว่าแผ่นดินอียิปต์ตามปฐมกาลบทที่13ข้อที่10เมืองโสโดมคือเมืองในตำนานตามพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานครับซึ่งถูกทำลายโดยพระเจ้าเพราะความชั่วร้ายของผู้อยู่อาศัย เรื่องราวเล่าว่าเมืองนี้ถูกเผาไหม้ด้วยกำมะถันและไฟปัจจุบันบางคนเชื่อว่าสถานที่ในตำนานนี้อาจเกี่ยวข้องกับซากปรักหักพังของเมืองโบราณในยุคสำริดที่อยู่ในหุบเขาแม่น้ำจอร์แดนตอนใต้ใกล้กับทะเลเดดซีครับ นักโบราณคดีได้นำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ลงไปขุดค้นพบหลักฐานที่น่าตกใจครับคือชั้นเถ้าถ่านหนาๆและอาคารที่ถูกทิ้งร้างในทันทีเศษภาชนะหลอมละลายดินรอบเมืองซึ่งดูเหมือนถูกความร้อนสูงอย่างผิดปกติทำลายพบว่าเมืองนี้ถูกปิดผนึกในเหตุการณ์สิ้นสุดอย่างเฉียบพลันครับเมืองใหญ่มีโครงสร้างป้องกันกำแพงและเศรษฐกิจเหมือนเมืองที่ยิ่งใหญ่ในยุครุ่งเรืองแต่มันถูกทำลายด้วยไฟและหายไปเลยครับ เศษภาชนะหลอมบ่งบอกว่าอุณหภูมิสูงมากกว่าจะทำลายโดยไฟปกติ ชั้นเถ้าถ่านและเศษซากที่กระจายออกจากเมืองสู่ที่ราบด้านล่างนั้นเหมือนคำบอกเล่าของพระคัมภีร์ที่ว่าพระเจ้าตรัสว่าจงโกนดังและให้ฝนกำมะถันตกลงมาตามปฐมกาลบทที่19ข้อที่24อันนี้ฉบับแปลนะครับเมืองทอลเอลเฮมัม ยังคงถูกตั้งในตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่ตรงตามรายละเอียดในพระคัมภีร์อยู่ทางเหนือของทะเลเดดซีอยู่ในราบน้ำอุดมอยู่ติดแนวรอบเลื่อนทางธรณีวิทยาและเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าตรัสว่าโกนดังแล้วให้ฝนกำมะถันตกลงมาจากเบื้องบนลงบ้านเมืองนั้นและทำลายทั้งเมืองและผู้คนที่อยู่อาศัยในเมืองนั้นปฐมกาลบทที่19ข้อที่24ครับนักวิทยาศาสตร์จึงให้การสันนิษฐานว่าเมืองเมืองนี้นั้นอาจจะคือเมืองโสโดม ตามหลักฐานและพระคัมภีร์นั่นเองครับ แน่นอนครับเมื่อพูดถึงเมืองโสโดมแล้วจะไม่พูดถึงเมืองโกโมราก็ไม่ได้ เมืองนูเมราถูกสันนิษฐานว่าเป็นเมืองโกโมราในพระคัมภีร์ครับ ซึ่งเมืองเมืองนี้นั้นตั้งอยู่ทางตะวันออกของทะเลเดดซีคือปัจจุบันในประเทศจอร์แดนครับถูกขุดค้นและพบโครงสร้างเมืองยุคทองแดงอายุราวประมาณ 3,300 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลตามการจัดแบ่ง สิ่งที่นักโบราณคดีได้พบก็คือชั้นเถ้าถ่านเหมือนเมืองโสโดมเลยครับที่ทับซ้อนอยู่เหนือชั้นเมืองเดิมเป็นร่องรอยของการทำลายอย่างรุนแรงซากอาคารที่ถูกรื้อถอนถูกทำลายอย่างเฉียบพลันรวมถึงกำแพงเมืองและโครงสร้างขนาดใหญ่หลักฐานของการทิ้งเมืองอย่างทันทีผู้คนอพยพหรือว่าถูกทำลายไม่กลับมาอยู่อาศัยเมืองนูเมราอยู่ในพื้นที่ที่สอดคล้องกับคำบอกเล่าในพระคัมภีร์ว่าด้วยหุบเขาซิดดิมครับซึ่งใช้คำในเดซีและกล่าวว่าหุบเขานั้นเป็นบ่อและยางมะตอยปฐมกาลบทที่14ข้อที่3และบทที่10ครับซึ่งทางธรณีวิทยาพบว่ามีบิตูเมนหรือแอสฟัลต์ครับซึมขึ้นมาจากใต้ดินในเขตนั้นในเอกสารของไบรอันจีวูดผู้ร่วมงานมีการระบุว่าเมืองนูเมราและบาตเอ็ดดรามีหลักฐานการถูกทำลายด้วยไฟอย่างหนักราวประมาณ 2,100 ปีก่อนคริสต์ศักราชสอดคล้องกับช่วงเวลาที่พระคัมภีร์กล่าวถึงการทรงพิพากษาเมืองโกโมรา นอกจากจะมีซากเมืองแล้วยังมีหลุมฝังศพจำนวนมากใกล้เมืองด้วยซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า มีประชากรเป็นเมืองใหญ่ในอดีตกันทีเดียวครับและในเชิงธรณีวิทยามีร่องรอยรั่วของหินบิตูเมนและซัลเฟอร์ในพื้นที่ซึ่งเมื่อถูกจุดหรือถูกแรงกระแทกจากแผ่นดินไหวอาจทำให้เกิดการระเบิดของก๊าซและไฟเป็นไปตามคำเล่าในพระคัมภีร์ว่าฝนกำมะถันตกลงมาจากเบื้องบนนั่นเองครับจากทุกหลักฐานที่รวบรวมได้มันสรุปได้ว่าเป็นเมืองใหญ่ในยุคโบราณอยู่ในหุบเขาที่อุดมด้วยทรัพยากรมีการป้องกันเมืองและโครงสร้างที่มั่นคงพบชั้นการทำลายอย่างรวดเร็วและรุนแรงทั้งซากอาคารและเถ้าถ่านแบบทำลายทันทีครับไม่ใช่ว่าเมืองมันค่อยๆพังหรือถูกสงครามแต่มันถูกทำลายทันทีพร้อมๆกัน พิกัดและภูมิศาสตร์สอดคล้องตามคำบอกเล่าในพระคัมภีร์ เมืองนูเมราจึงเป็นหนึ่งในหลักฐานที่จับต้องได้ที่เชื่อมโยงเรื่องราวของโกโมราได้อย่างมีน้ำหนักครับ เรื่องราวเริ่มต้นในแผ่นดินอียิปต์เมื่อชนชาติอิสราเอลอยู่ใต้การกดขี่ถูกทอดทิ้งไว้ในความทุกข์ร้อน องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ทรงยกขึ้นให้พวกเขาออกจากอียิปต์ด้วยมือทรงฤทธาตามบันทึกในปฐมกาลบทที่12หรือ ตามบันทึกในเอ็กโซดัสครับชาวอิสราเอลได้รับเสรีภาพจากพระเจ้าผ่านการนำของท่านโมเสสครับและอัญเชิญพวกเขาผ่านทะเลที่แยกฝ่าออกหรือก็คือทะเลเดดซีในภาษานั้นเขาเรียกว่ายามซุปครับตามที่ถูกกล่าวไว้เส้นทางการเดินทางของพวกเขาไม่ใช่ทางตรงที่สั้นที่สุดแต่เป็นทางในถิ่นทุรกันดารที่พระเจ้าทรงเลือกให้เพื่อไม่ให้พวกเขาเห็นสงครามและเกิดการกลับใจครับ มีคำจารึกของสถานที่หลายแห่งที่กล่าวถึงการตั้งแคมป์ของชนชาติอิสราเอลในช่วงเดินทาง เช่นซุคคอต เอแทม และพิฮาฮิโรธเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่นิทานครับ แต่เป็นการเดินทางของผู้ถูกปลดปล่อยโดยพระเจ้าผู้ทรงนำพา จุดเริ่มต้นที่เมืองรามเสสครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตวาดีตูมิรัตทางตะวันออกของสามเหลี่ยม ปากแม่น้ำไนล์ปัจจุบันตรงกับบริเวณคันเทีย เทลอันดับครับ นักโบราณคดีพบซากอิฐที่ทำจากฟาง สับ และโคลน สอดคล้องกับคำกล่าวในพระคัมภีร์ว่าพวกเขาถูกบังคับให้ทำอิฐโดยไม่ให้ฟาง ที่นี่คือศูนย์กลางแรงงานของชาวฮิบรูในยุคฟาโรห์รามเสสที่ 2 ราวประมาณ 1,279 ปีก่อนคริสตกาลถึงปี 1,213 ปีก่อนคริสตกาลครับ และต่อมาคือทางแห่งการอพยพสู่ตะวันออกก็คือวาดีตุวรัตนั่นเองครับ จากรามเสสพวกเขาเดินทางไปยังสุโคตและอีทัมตามที่พระคัมภีร์ไบเบิลบอก เส้นทางนี้ถูกค้นพบว่ามีคลองโบราณที่ชาวอียิปต์ใช้เชื่อมแม่น้ำไนล์กับทะเลแดง และมีร่องรอยค่ายพักหลายจุดที่พบเศษภาชนะปลายยุคทองแดง ตรงตามช่วงเวลาในพระคัมภีร์ครับคำว่ายามซุปในภาษาฮิบรูหมายถึงทะเลแห่งอ้อหรือทะเลแดง หลักฐานสำคัญมาจากบริเวณอ่าวอควาบา โดยเฉพาะในจุดนิเวบาบีชซึ่งมีพื้นที่ชายหาดกว้างใหญ่และลาดชันลงทะเลในลักษณะที่สามารถรองรับผู้คนจำนวนมากได้ การสำรวจใต้น้ำโดยทีมนักสำรวจของรอนเวต และภายหลังโดยดร.เรนาร์ด โมลเลอร์จากสวีเดน พบโครงสร้างโลหะ คล้ายล้อรถศึก ขนาดและรูปทรงสอดคล้องกับล้อศึกอียิปต์ยุค 18 ราชวงศ์ พบร่วมกับเศษทองและวัตถุที่ถูกปกคลุมด้วยปะการังในแนวเดียวกันเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรใต้ทะเลอควาบา ภูมิประเทศบริเวณนี้มีเนินน้ำหรือ Submarine Land Bridge กว้างกว่า 900 เมตร ซึ่งเชื่อมชายฝั่งอียิปต์และซาอุดิอาระเบียไว้ได้อย่างพอดี เป็นจุดที่คนสามารถเดินข้ามได้หากทะเลแยกออกนั่นเองครับ เมื่อข้ามทะเลไปพวกเขามุ่งสู่ภูเขาที่พระเจ้าทรงปรากฏ หรือก็คือภูเขาไซนายนั่นเองครับ ในซาอุดิอาระเบียมีลักษณะยอดภูเขาเป็นสีดำเหมือนถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงตรงกับข้อความในอพยพ 19 ที่กล่าวว่าภูเขาสั่นสะเทือนและควันขึ้นเพราะพระเจ้าทรงลงมาด้วยไฟ ที่ตีนเขาพบหลักฐานค่ายพักขนาดใหญ่ ร่องรอยแท่นหิน และลานบูชาพระเจ้า และก้อนหินแกะสลักรูปวัวทองคำซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่อิสราเอลทำรูปปั้นวัวทองคำบูชาที่เชิงเขาตามอพยพข้อที่ 1-6 ในบทที่ 32 นั่นเองครับ ห่างออกไปประมาณ 7 กิโลเมตร มีหินผาแตกเป็น 2 ส่วน หรือก็คือหินแห่งโฮเรบนั่นเองครับ ขนาดสูงกว่า 6 ชั้นตึกตั้งอยู่กลางหุบเขา พร้อมร่องรอยการกัดเซาะจากน้ำที่พุ่งออกมาจากตรงกลางของหิน ซึ่งนักธรณีวิทยายืนยันว่าเกิดจากการไหลของน้ำจำนวนมากในอดีต นี่ตรงกับพระคัมภีร์ที่ว่าโมเสสตีศิลาและน้ำก็พุ่งออกมาให้ประชาชนดื่มครับ และเรื่องโฮเล็บเนี่ยผมเคยทำในภาคหนึ่งแล้วด้วย มีเศษภาชนะและเครื่องมือยุคทองแดงตอนปลายถูกพบตามหุบเขา พร้อมซากหินเรียงกันในลักษณะคล้ายแท่นบูชา ภูมิภาคนี้ที่เรียกว่าอัลบาตหรือวาดีมูซา ยังเป็นที่ตั้งของเมืองมาเดียนบ้านของเยโธรพ่อตาของโมเสสตามอพยพบทที่ 2 ข้อที่ 15 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โมเสสใช้หลบหนีมาก่อนจะกลับไปนำประชาชน การวิเคราะห์เรดาร์ดาวเทียมหรือ SAR พบเส้นทางคาราวานโบราณตัดผ่านบริเวณวาดีตุมรัตนูเวบาอัลบาตตรงกับลำดับเส้นทางในพระคัมภีร์ครับ และมีบันทึกใน Stele of Merneptah ศิลาจารึกอียิปต์อายุราว 3,200 ปี ที่กล่าวถึงชนชาติอิสราเอลอยู่ในคานาอันแล้ว เป็นการยืนยันว่าชนชาตินี้มีอยู่จริงหลังเหตุการณ์เอ็กโซดัสไม่นานนั่นเองครับ Moabite Stone หรือที่เรียกว่าเมชา Stele ครับ พระคัมภีร์กล่าวถึงในอาณาจักรโมอาบ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำอานอน ติดกับทะเลเดดซีและกษัตริย์คนหนึ่ง คือเมชาครับ ที่กบฏต่ออาณาจักรอิสราเอลตาม2พงกษัตริย์บทที่3นั่นเองครับ Moabite Stone เป็นศิลาจารึกของเมชา สร้างขึ้นราวครึ่งหลังของศตวรรษที่ 9 ก่อนคริสตกาลประมาณ 840-830 ปีก่อนคริสตกาล โดยจารึกเรื่องราวของเขาและอาณาจักรโมอาบที่ถูกครอบงำโดยอิสราเอลก่อนนั้น ศิลาจารึกนี้ถูกค้นพบที่เมืองโบราณดิบอน ปัจจุบันคือไดบานในจอร์แดนครับ เมื่อปี 1868 โดยมิชชันนารีและชาวเบดูอิน มันเป็นแผ่นหินบะซอลสีดำ สูงประมาณ 112 เซนติเมตร หรือต่ำกว่านั้นเล็กน้อย มีการจารึกประมาณ 34 บรรทัดในภาษามัวบาอิต ซึ่งใกล้เคียงกับภาษาฮิบรูโบราณ เนื้อหาเริ่มต้นว่า I am Mesha son of Chemosh Yati King of Moab the Dibonite แปลอย่างหยาบๆก็คือเราคือเมชาบุตรของเคโมชยัตตี กษัตริย์แห่งโมอาบ ชาวดีบอนนั่นเองครับ จารึกเล่าเรื่องการกดขี่ของอิสราเอลต่อโมอาบ แล้วเมชาทำการกบฏได้รับชัยชนะขับไล่อิสราเอลและฟื้นฟูเมืองของโมอาบ จุดเด่นอย่างหนึ่งคือมีการอ้างถึงพระนามของพระเจ้าแห่งอิสราเอลหรือพระยาเวห์ครับ และมีการกล่าวถึงของบูชาเครื่องบูชาของพระองค์ที่เมชานำไปสู่พระเจ้าชีโมสของตนเอง ใน2พงกษัตริย์บทที่ 3 ข้อที่ 4-5 กล่าวว่า เมชากษัตริย์แห่งโมอาบเป็นผู้ทำหน้าที่เลี้ยงแกะ และได้ถวายภาษีแก่กษัตริย์อิสราเอล แล้วหลังจากนั้นก็ได้กบฏ Moabite Stone สะท้อนเรื่องนี้จากฝั่งโมอาบครับ หลายเมืองหลายสถานที่ที่เมชากล่าวอ้างในจารึกตรงกับชื่อเมืองในพระคัมภีร์ เช่นอาทาโรส เมเดบา เนบู อานอน แล้วก็หลายๆอย่างครับ ตรงนี้ผมอ่านจากภาษาอังกฤษนะครับเลยไม่แน่ใจว่าอ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยถูกหรือเปล่า ภาษาและตัวอักษรในจารึกเป็นแบบเผ่าพันธุ์แถบคานาอันและโมอับครับซึ่งทำให้เห็นความสัมพันธ์ทางภาษากับภาษาฮิบรูของพระคัมภีร์เป็นหนึ่งในศิลาจารึกนอกพระคัมภีร์ที่ตรงกับเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ดังนั้นถือเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สนับสนุนเรื่องราวว่าในพระคัมภีร์นั้นไม่ได้มีแค่คำบอกเล่าครับช่วยยืนยันว่าอาณาจักรโมอับและการขัดแย้งกับอิสราเอลมีอยู่จริงและกษัตริย์เมชาก็มีบทบาททางประวัติศาสตร์ช่วยเห็นภาพว่าเทพชีมอสของโมอับและพระยาเวห์ของอิสราเอลเป็นส่วนหนึ่งของบริบททางศาสนาและการเมืองแถบนี้นั่นเองครับ แม้ว่าเรื่องทฤษฎีการสร้างบิ๊กแบงผมจะเคยพูดถึงในคลิป ใครหาว่าคริสต์งมงายไปแล้วว่าเป็นการค้นพบของบาทหลวงนิกายโรมันคาทอลิกครับในคลิปนี้ผมจึงนำเอาอีกทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโลกของพระเจ้ามาเล่าให้ฟังกันครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องเคยได้ยินกันมาบ้างเกี่ยวกับช่วงเวลาการสร้างโลกของพระเจ้าที่กล่าวไว้ในบทปฐมกาลว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินแผ่นดินยังเป็นที่ร้างไร้รูปร่างความมืดมิดปกคลุมอยู่เหนือทะเลลึกและลมพายุแรงกล้าพัดอยู่เหนือน้ำพระเจ้าตรัสว่าจงมีความสว่างและความสว่างก็อุบัติขึ้นพระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างว่าวันทรงเรียกความมืดว่าคืนมีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่หนึ่ง พระเจ้าตรัสว่าจงมีแผ่นฟ้าขึ้นระหว่างน้ำเพื่อแยกน้ำออกจากกันและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างแผ่นฟ้าและทรงแยกน้ำใต้แผ่นฟ้าออกจากน้ำที่อยู่เหนือแผ่นฟ้าพระเจ้าทรงเรียกแผ่นฟ้าว่าท้องฟ้ามีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่สอง พระเจ้าตรัสว่าน้ำใต้ท้องฟ้าจงมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ที่แห้งจงปรากฏขึ้นและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงเรียกที่แห้งว่าแผ่นดินทรงเรียกมวลน้ำว่าทะเล พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงผลิตหญ้าเขียวคือพืชที่มีเมล็ดและไม้ผลที่มีเมล็ดในผลแต่ละชนิดบนแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้นแผ่นดินผลิตหญ้าเขียวพืชที่มีเมล็ดและไม้ผลที่มีเมล็ดในผลแต่ละชนิดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่สามพระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างบนแผ่นฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืนเป็นเครื่องกำหนดเทศกาลวันและปีใช้เป็นตะเกียงบนท้องฟ้าเพื่อส่องแสงเหนือแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างใหญ่สองดวงทรงให้ดวงใหญ่กำหนดวันดวงเล็กกำหนดคืนและทรงสร้างดวงดาวด้วยพระเจ้าทรงจัดสิ่งเหล่านี้ไว้บนแผ่นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดินเพื่อกำหนดวันและคืนเพื่อแยกความสว่างจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่สี่ พระเจ้าตรัสว่าน้ำจงผลิตสิ่งมีชีวิตจำนวนมากนกจงโผบินใต้แผ่นฟ้าเหนือแผ่นดินและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำรวมทั้งนกมีปีกทุกชนิดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าทรงอวยพรสัตว์เหล่านี้ว่าจงมีลูกมากและเพิ่มจำนวนขึ้นจนเต็มทะเลนกจงทวีจำนวนบนแผ่นดินมีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่5พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงผลิตสัตว์ทุกชนิด ทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าและก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนพื้นดินพระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่าเราจงสร้างมนุษย์หนึ่งขึ้นตามภาพลักษณ์ของเรา ให้มีความคล้ายคลึงกับเราให้เป็นนายปกครองปลาในทะเลนกในท้องฟ้าสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าและสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์พระองค์ทรงสร้างเขาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าทรงอวยพรเขาทั้งสองและตรัสว่าจงมีลูกมากและทวีจำนวนขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงปกครองแผ่นดินจงเป็นนายเหนือปลาในทะเลนกในอากาศและสัตว์ทุกชนิดที่เคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินพระเจ้ายังตรัสอีกว่าดูสิเราให้ข้าวทุกชนิดซึ่งอยู่บนแผ่นดินและผลไม้ที่มีเมล็ดเป็นอาหารสำหรับท่านส่วนบรรดาสัตว์ป่านกในท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินเราให้หญ้าเขียวเป็นอาหารแล้วก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าทรงเห็นว่าทุกสิ่งที่ทรงสร้างนั้นดีมากมีเวลาค่ำมีเวลาเช้านับเป็นวันที่6ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ถึง31ครับหมายความว่าพระองค์ทรงสร้างโลกโดยใช้เวลา6วันและวันที่7คือวันที่พักแบบที่เรารู้กันแบบเบสิกซึ่งแน่นอนครับสำหรับคนนอกศาสนาหรือชาวเอทิสต้องบอกว่านี่มันเป็นเพียงแค่เทพนิยายครับนักวิทยาศาสตร์บอกแล้วว่าโลกเราใช้เวลาสร้างถึง 13,800 ล้านปีก่อนต่างหาก และถ้าหากว่าเอาวิทยาศาสตร์มาพูดกันจริงๆมันมีความหมายเหมือนกันกับพระคัมภีร์ล่ะครับ ตรงนี้สำคัญครับ1วันสำหรับเราชาวโลกแล้วเท่ากับการหมุนรอบตัวเองของโลกเพียง1ครั้งถูกไหมครับ แต่นักฟิสิกส์กล่าวว่าเวลานั้นมีความยืดหยุ่นมันยืดและหดได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนต่างหากยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าคุณอยู่บนอวกาศเวลาของคุณก็จะเดินช้าลง ตามวิทยาศาสตร์ม.1 ถูกไหมครับและนี่คือทฤษฎีขยายเวลาครับหรือว่าง่ายๆว่า1วันบนโลกอาจจะเท่ากับ 1,000 ปีของหลุมดำประมาณนั้นครับ ที่ผมจะสื่อคือถ้า6วันนี้ไม่ได้นับจากโลกต่างหากแต่หมายถึง6อีออนหรือ6กัปจากการขยายเวลาต่างหากครับ 13,800 ล้านปีหาร 6 หมายความว่าพระเจ้าใช้เวลา 2,300 ล้านปีต่อ 1 อีออน ในพระคัมภีร์มีการขยายว่าโลกถูกสร้างในวันที่ 2 ตามพระคัมภีร์ เอา 2 คูณ 2.3 เท่ากับ 4,600 ล้าน ซึ่งนั่นคือปีที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเป็นอายุของโลกที่เราอาศัยอยู่ แล้วคุณผู้ชมก็นั่งดูคลิปผมอยู่คลิปนี้ครับ พระคัมภีร์ ทฤษฎีทุกอย่าง บทกวี การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ดูจะเข้าเขากันหมด ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าวันตามพระคัมภีร์อาจจะเป็นอุปมาอุปไมยของกัปหรืออีออน ตามฉบับคัมภีร์คริสต์ที่เป็นอุปมาแทบทุกคำสอนนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อเป็นพาคลิปใหม่ของ The Mythos Requiem ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ